กับธรรมชาติ เดี๋ยวก็หม่ำเสียหรอก สวยจริงๆยอดหญิงยิ่งสวย เฉิดฉลวย สวยจนละพี่บ่นไม่ออก ร่างคมคำถึงจะดำแต่ก็ยังเด่น แรกพบเห็น ใจมันเต้นจนแทบจะช็อก จะดูทรงผมก็ดูคมคำ จะดูในตาในตาก็ดำเฮ้ยเดี๋ยวก็หม่ำเสียหรอก ดูสิดูยิ่งดูยิ่งซึ้ง อกตึงตึง ตึงตันละเป็นนั่นเป็นหนอ ปากเรือแดงแดงแดงจนเสียวใจซาน หน้าหวานหวานเหมือนน้ำตาลอยู่ในกระบอก ถ้าเป็นขนมจะอมให้นำ มองน้องทีไรละมันใส่ลายซ้ำเฮ้ยเดี๋ยวก็หม่ำเสียหรอก แจ๋วจริงๆยอดหญิงยิ่งแจ๋ว หน้าแป๋วแป๋วแป๋วไปจนใจกระเชาะ ลูกใครนอพ่อแม่ช่างแต่งช่างปั้น แต่งสองพันได้จะมันละไปหม่ำเสียรอกแน่ จีบเขานิดทำหน้างามๆทำโกรธทำแกล้งหน้าแดงละเป็นดำเฮ้ยเดี๋ยวก็หม่ำเสียรอก ขอให้มีความสุขครับ เดี๋ยวก็หม่ำเสียรอก